ขอบคุณดอกกุหลาบครับ พี่ยูเปลี่ยนไปนะฮะ พี่ไปคอนเสิร์ต Justin ไหมไปครับ อย่าเพิ่งไปคนถูกใจยังไม่ถึง1 ล้านโอ้โหคนถูกใจผมจะถึง1 ล้านได้ไง ตอนนี้เพิ่ง43,000 คนเองเอ้ย 43,000 ไลค์เองครับ ลงไลฟ์ตอนไหนเดี๋ยวลงแล้วครับ ไปกับใครผมไปกับเข้มหัสวีนะครับซ้อมร้อง Justin ร้องไม่ได้ครับดำน้ำได้อย่างเดียวครับ ขอแค่เราได้มองตาและจับมือของฉันไว้